เอ้า <laughs> มันคือว่าบ่ตึกตัก
บ่ตึกอีหลีเหรอ
โอ้ บุปลาซอยที่ไอ้
อ่า
บุปลาซอยอีหลีพี่น้อง
มันบ่ตึกมันบ่ตึก
โอ้ทำไมไม่ตึกล่ะลูก เดี๋ยวเด้อ โอ้มันเป็นตะตึกยากแต่เธออย่ายังขึ้นสูงเด้อ เห็นบ่ มันบอกหักออกก็บ่หักออกเที่ย
เลี้ยงสูงบ่ได้เหียเรียกว่าแตกปานใด เพราะว่า
มีแต่แนวสิของ
นี่คือแนวของ พี่น้อง ครับพี่น้องสวัสดีสุขุทุกคนครับพี่น้องมื้อนี้เอาแหมันครับ แหมาแหมันเฮามาประเดิมอยู่พ่องครับพี่น้องแม่น้ำพอง ครับมาลุ้นน้ำกันครับผมว่าจะหมานบ่ครับ ครั้งแรกนะครับแห สองเส้นหา
เอ๊ะตัวนึง อื้ออื้ออื้อออก ดี
นี่ สามตัวติ
ตัวสวย
เห็นบ่ ว่ามันสามตัว
ตัวตะมองติตัวนี้
ตัวนึงทางออกอันสามตัว
เด้ นี่
อืม
ตัวนี้ปลาสวย
อืม
สวยยังบุ
ปลาสูบปลาสูบปลาสูบอืมปลากระสูบนี่
เมียนเมียน
ปลาสูบ
สามแต้มพี่น้อง บาทแรกแหกมันจ้ะ
ของเที่ยวทั้ง
เคยของของคือเก่าหั่นละ
บ่ของทั้งเทียไหมก็ดีเลย
มันอะไรเนี่ยปลาสวยให้ป่าเนี่ย
มาใส่
อืมปลาสวยตัวนึงตัวนึงสัตว์ออก
อืม
อีกบ่เอาเห็นมาเบิ่งดิ
อะไร อุ้ยมัน
<laughs> ได้ดึงเกือบขึ้น
มีแต่ขี้ฝุ่นจ้ะ
อืม
ปลาคือบ่หาวคือแตะเก่าตัวเดียว
น้ำ น้ำใส
เออมันน้ำใสอันบ่คุณเนาะมี
น้ำใสแต่เหลี่ยมอยู่
มีตัวเดียวพี่น้องตัวเดียว ติดตาม ข้องเงา
มันบ่คือเฮาตึกเทิงฝั่งเด้ตึกในเรือ
ติดตามข้องเงาเลยเพราะว่า
ปาดอ่อนซ้อนเคียตุ่มหมูปลาไหลแท้
เออดอกดิ
เนาะ อ่อนซ้อนซื่อเด้ล่ะกินก็ส่ำนั้นล่ะกินบ่เป็นพอปานใดดอก
หลับป่า ที่เราปลูกที่เราปลูกเล่น
แม่นอยู่น้ำมันสิขึ้นมาอีกบ่
บ่บ่ ปลาบ่หาวคือตะกี้เนาะ
จักเป็นจั่งใดบุ
สู่น้องเสี่ยงบ่ได้เลย
อืม อืม
อืม
บ่มีจัด
ตัวน้อยออกแล้ว
บ่บ่เคยว่าสิบ่มีปลาจักเที่ยเนาะ
อืมเมียนเมียนปีปีนี้ขี้ไรดิ นี่คำคำมืดๆพี่น้อง มาปลูกมันแก้ว
สวัสดีจ้า
ครับมาปลูกมันแก้วแต่เอาแหหมานมานำครับ ก็ ลองเบิ่ง
คำบ่มืดก็บ่ได้เนาะ
ครับ เฮาก็ หว่านเบิ่งแน่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าก็รอลุ้นเบิ่งมืดๆว่ามันสิหมานบ่พี่น้องกับปลูกมันแก้วพี่น้องปลูกมันแก้ว จนเน่า
แต่ใบมันพุ่นหากมันขาวจันพานอยู่
พี่ โอ้รากเยอะ รากเยอะมันเจียวญี่ปุ่นบ่
แม่น
มัน มันหวานญี่ปุ่นเขาเอิ้นมันหวานญี่ปุ่นอืมอุ้ยราก คือติดดีหรอก อันนี้เป็นหาดดินทรายพี่น้อง ริมแม่น้ำพองครับ ป่าผิวน้ำก็กำลังขึ้น ป่าผิวน้ำกำลังขึ้น
อืมอันนี้ปลูกแล้วอันนี้ปลูกแล้ว
ขุดไปแล้วเนี่ยแหละแต่ว่ายังหลายบนในถุง
หมดแต่เอาออกมามัด
ที่ข้างบนก็ยังไม่ปลูก เดี๋ยวปลูกแล้วเขาก็สิไปว่านเหียต่อพี่น้อง วิธีตักน้ำหยอดครับตักน้ำหยอด มันหวานญี่ปุ่นครับผม โอ้ป่านั่นพอดี
เอาเสี่ยงดวง
โอ้ยบอก เป็นยังไงมันหวานมันคือหวานต้องปลูกอยู่เลย เหียพื้นนี่มันทะลึ่ง
<laughs> ผิดอีกแล้ว
นี่ นี่ทางเหียขาดเลย
ปลา
เออ งุ้มลง เบิ่งเหียสิขาดป่ะปะคอได้บุ
มันจะไหนมันสิบ่ขาด
ตำถือข้อเลย
<laughs> คันต่ำปานนั้นเลี้ยงได้มันสิบ่ขาด
มันคืออันแม่นพอดีเลย โอ้ยไม่ตัว โอ้ย ทำไมยัง ต่ำตึกพอดี
ขาดใส่บุแล้ว ปลาเจน้อย นี่ปลาอีหยัง ปลาเล่นไฟ
เอาเตียกมันเอาเตียกมัน ดึกมันทั้ง
ปลาเล่นไฟ ปลาเจหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> นี่คือเป็นทรงนี่พี่น้อง
เอาบ่เลยนี่ ปล่อยมันซะ
อ่ะปล่อยเลย
อ๋อปลาตายไป ไปไป
ปลาคอสัตว์ออกมองไดบุแล้วสิขาด <laughs> นึกว่าเห็นมีสองตัวพี่น้องนี่ปลาเจตัวหนึ่งอันนี้ปลาขี้เงียจ้ะ
สี่ตัว
อืมสี่ ตัวหนึ่งปลาปลาปังเลยตัวหนึ่ง
ปานตัวหนึ่งเต้นออก
ปลาแม่นพูด
นี่เลย เขามา
เข้ามาล้อมหัวอือ
คนคนเขามาหากินเบ็ด
ห้ามเข้าสันว่าอ้าย พุ่นไป ที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า
เป็นฟังอยู่เด้ อยู่จังอยู่หน้า คือบ่พ่อป่าต่ำตึกตักแน่ ปูเอ้ยลูกหลานกับขอป่าเลยเด้อ <laughs> ก็เต้นออกซ้ำ
นี่ หลายตัวอยู่เด้คันเห็นซ้ำนี่ นั่นนั่นนั่นพี่น้อง แม่นแล้วเอ้า
เหีย เหียห่างเนาะเหียทีเนาะ
เอ้าหลายตัวอยู่ดอกพี่น้อง
ปลาเป้าปลา มันติกัดเหียบ่นี่ ปลาเป้านี่เอา โจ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 เอาไปเอาไป
ปากห่วยพี่น้องปากห่วยมันสิมีปลาบ่ เอาเต็มปากห่วยเลยเด้อ เอาแม่
เอาไปอีก
โอ้
นั่นเพราะว่ามันมีจังหวะวัน
ดินแกนใครอยู่ เอ้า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 
เอาเอาเอา
เต้นเขาในเหี้ย
โอ้ ปลาข้าวซอย
อืม เอาโดดมาอีกคันใจ
ดูว่ามีตึกตัก
ปลาอีหยังตาเหลี่ยมแมบๆปลาเจด นี่ป่าบ่พี่น้อง เอ้า <laughs> มันคือว่าบ่ตึกตัก
บ่ตึกอีหลีเหรอ
โอ้ บุ้ปลาซอยที่ไอ้
อ่า
บุ้ปลาซอยอีหลีพี่น้อง
มันบ่ตึกมันบ่ตึก
โอ้ทำไมไม่ตึกล่ะลูกโอ้ยป่าเนี่ยบ่ค่อยดิ้นดอกเฮ้ย
อืมบ่ค่อยดิน
ตั้งแต่เฮายกสะดุ้งมันยังบ่ดิ้นบ่โดด เอ้าซ้ำนี่ก็คุ้มแล้วพี่น้อง
เขาเคยตึกไป
นั่นนั่นมองหันมองเวิ้งนั่น อีหยังก่อน
เขาเคยตึกอยู่น้องเว้ย
เคยตึกนั่นแม่มองเวิ้งนั่นแม่นั่นนั่น มันบ่เลิกดอก เอา ขึ้นไปกล้องกล้องขึ้นไป
ป่า เห็นแล้ว ผมมาปากไว้พี่น้อง
พี่น้องเขามาเขามาล่องเมืองในหวยจักหม่องพี่น้อง โอ้เสียงเสียงนก เสียงนกเขา นี่ละนี่ละ
เนี่ย
เออ โอ้
ไม่ไม่ไม่ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่นไม่ไม่
ใหม่ตัวนั้น นั่นเขาเขามาเขาตึกสองหมองเดี๋ยว คือบ่ลงโหลดเฮ้ย
ลงอยู่
โอ้นี่ เห็นปลาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะ เอานี้นะเอาขึ้นในห้าเด็กเขามาอีกบัดรุ่น เพียปลาโอ้ ปลาหลายอยู่นี่แต่ว่ามันสิถึก เหียซ้ำใด ปลาเต้นโคบบัดนึงมั้งหั่น ส่วงเสียงส่วงสิตึกเหียน อันนี้
ปลาเนี่ย
จังปะนาง
ปลาปีกไก่ ปลาผิวน้ำ
กำขึ้นมาโลดกำตุ่มมันโลด เป็นเด็กปลาสวยตัวห้องเห็น ใบ
ใบไม้หลาย
ใบอัน ต้นนี้ ปลาสร้อยพี่น้องปลาสร้อย
ปลา
อืมปลาปีกไก่มังหันถือสองตัวเด้มังหัน
ตัวงาม
อยู่ข้างปากหน่อย อันนี้ปลาตะเพียน อ๋อ
ปลาน้อย
อืมปลาน้อยหลายขวดพี่น้องมันออกแหเบิด
เรื่องเยี่ยงบ่หวด นี่นะมันอันตราย
เวียงเราก็โตนน้ำตาม อันนี้รถก็ได้
ป่าพวกมีป่าโดดไหม
ข้างหาดตัวไอ้เรือ เรือมันข้างหาด แต่เพี้ยนขึ้นมาจากคูแล้วเปีย
มีไหมมีไหม
ไม่ใช่เหรอ โอ้นั่นมีอยู่ส่วน ป่าอีหยังอยู่อ่ะเสียง เหียเสียงป่าดีดีพี่น้องเหียดัง
โอ้ยเป่า
นี่ปลาเป่าตัวที่สาม
เป่า
โอ้นี่เด้อ๋อป่ามื้อนี้ได้ปลานางดีดีเนาะ
อุ้ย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 
ตัวที่สี่นั่น อุ้ยมันสิมันสิกัดเหีย ตัวที่สามที่ไอ้ปลาเป่า
อืมเนี่ย
มื้อนี้ได้ปลานางตัวที่สี่แล้วพี่น้อง อ่ะ มีสามตัวนี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่งส่ง แต่ว่าอาจสิมีอีกนะจ๊ะ
โอ้ นี่ทำไมเว้ย
สัตว์ออกแล้วตัวนึง
ไม่มัน วานยากปวด
อันเด้สองตัวอยู่มือ มันก็ขึ้นไปทั้งเทิงพุ่น
ยังวะ
ตะเพียน กับปลาเล่นไฟพี่น้อง ปลา
นะ
ปลาเจน้อยตัวหนึงที่ว่าหั่น เอ้าบาทละสองสามตัวก็เอาละยามมันบ่มีเนาะพี่น้อง
อยากเนี้ย นี่ไปฟัง
มีอะไรไหม
ตื่นแล้ววะ
<laughs> มันบ่ทันได้มาอีก
อันนี้บ้านที่หนึ่งเลย เอ้าแม่งาไปเลย เห็นปะ
พุ่น ขึ้นไปเบิ่งดู
เออ ลงใส่แล้วไม่ทั้งไปทั้งขวาแล้วไม่ทั้งใส่ไปนี่ ขนาด ปัดปัดปัด
เร็วๆทางนี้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 
ไอ้เฝ้าไป บ้านไก่เหรอวะ
<laughs>
เขาวานไก่เถอะ
มันเป็นจังซั่นล่ะ <laughs>
เขาไม่ได้มุดตึก เดี๋ยว
บ่ของติ
ของตั้งนี่แหละ
เด้ของทั้งนั้นน่ะ
ของต้นไม้
เอาปลาอีหยังสองตัว ปลาเจ ถือหลายตัวอยู่พี่น้องฮะ ปลาน้อยหลาย
บ่มีตัวใหญ่
อืม มันถือตัวใหญ่ก็ซัดออกซะ
โอ้ตัวน้อยพุ่น มึงดู
ปลาคุยเล่า
มึงดูตัวน้อยพุ่นนี่
โอ้ปล่อยปล่อย
อือตัวน้อยพุ่น
นี่อีก
อืม
นี่คือตัวน้อยๆ
อืมเอาเก็บปลาเก็บปลา
โอ้
เห็นแล้ว
ตึกไก่ฟังโพดติเธอ
โอ้ยพอดีนั่นละ โอ้ลมลม
ลมอีหลีล่ะแถวนี้ มันเอาหยังมาลมกระดอกกระเดี่ย เห็นขาวเป็นแว่นอยู่ในใน <laughs> ตัวหนึ่ง ปลาเจเฮาเด้อ <laughs> ปลาเจ
อ่าพี่น้องสรุปผลงานเนาะ <laughs> เป็นเป็นช่วงน้ำใสน้ำไหลพี่น้อง บ่เป็นน้ำขุ่น
น้ำมัน น้ำมันขึ้นอีก
อืมน้ำมันขึ้น มันเป็นฤดูน้ำแดงเนาะ ปลาเนื้ออ่อน
ปลาอันนี้ได้ได้หาตัวนี่ปลาปลานางมีแต่ตัวรุ่นเดียวกัน
อืม ปลานาง
ส่วนมากถูกเป็นคู่
อืมเอาปลาน้อยๆกับมกใส่กันกับปลานางฮะ อันตัวใหญ่กับปิ้งฮะล่ะอืม เดี๋ยวปลาปิ้งอยู่หีบนึงล่ะพี่น้อง อืมซุ่มน้อยก็มามกกันตัว
คันแม่นเอาแหอั่นสามเส้นหาไปเราก็สิได้แต่นี่เดะเนาะนี่
<laughs> เออ
นี่ <laughs> กับนี่ซุม
<laughs> อันซุ่มปลานางเขาบ่ได้ซ้ำ
ตัว เออบ่ได้บ่ได้
อืมเอา
อันนี้เด้หมกนี่
แล้ว ได้มกหนึ่งกับสองปิ้งอยู่พี่น้องเนาะ ก็ได้ อยู่ได้กินอยู่นะครับเนาะ ครับท่านได้ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกัน ไปล่างค่ายพี่น้องไม่ยังดอก มื้อนี้เอาเข่าขึ้นเล่าครับ เอาเข่าขึ้นเล่าก็เลยค่ายๆเลยไปล่างค่ายไปปลูกมันน้ำละพี่น้องมันหวานญี่ปุ่น เดี๋ยวฮอดฤดูกาลเก็บเกี่ยวเขายังไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ครับสวัสดีครับ